ไม่มีใครอยากทิ้งรถอยู่แล้ว ยิ่งบางคนมีรถแค่คันเดียว ติดแบบไม่กี่ชั่วโมงเราสามารถรับรถกลับไปได้ก็happy อยู่แล้ว เราซื้อรถเนาะแล้วเราก็เข้าไปในกลุ่ม Tesla Thailand เราก็แนะนำร้านนี้ครับ ว่าบริการดีใกล้บ้านด้วยโซลาร์การ์ดก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ศึกษามาพอสมควรในกลุ่มก็แนะนำกันเหมาะกับรถเทสลาก็โอเคก็ประทับใจ ชอบที่นี่จะมีคาเฟ่เหมือนที่รองรับลูกค้าแหละ สามารถมาติดแล้วก็ไปนั่งรอได้จะติด 3-4 ชั่วโมงเลยก็ไม่ซีเรียสสถานที่เรียบร้อยเนาะเมื่อกี้ก็เช็คไปคร่าวๆแล้วก็สวยงามอย่างเงี้ยครับ ตัวหลังคา XE อย่างที่พอทราบครับก็คือคุณสมบัติก็จะกัน UV ได้ดีกว่า แล้วก็ได้เรื่องความโปร่งเคลียร์ใสครับ ตอนนี้ผมทำธุรกิจผลิตโซฟานะครับ ก็เป็นโรงงานผลิตโซฟา สามารถเข้าไปดูในเพจได้นะครับ ชื่อ Queen Cozy ราคาย่อมเยานะครับ ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ